ก่อนจะรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Dota 2 กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับ Hero Clinkz ใน patch 7.32 โอ้ โอ้ อีกนิดนึง อีกทีนึง โอ้โห ไม่ถึง เพื่อนเราได้ไป โอ้โห patch นี้ถูก Clinkz ถูกปรับมาก็รู้สึกว่าดีขึ้น เดี๋ยวอธิบาย skill หนึ่งกันสักนิด อธิบายทุก skill ไม่ใช่ skill หนึ่ง คือ skill หนึ่งถูกปรับมาจากที่ ปกติมันจะยิงในเลเวลแรก 3 ดอกนะครับ แล้วคูณ 65 ทุกเลเวล คูณ 65% จาก damage เรานะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นยิงเป็น 6 ดอก แต่ว่าการคูณเนี่ยจะคูณเป็น 50 55 60 65 นะครับ ก็ขั้นแรกยังไงก็แรงกว่าครับ 6 ดอกแต่คูณ 50 เนี่ย แล้วนี่อัพมาขั้น 3 แล้ว ก็ 6 ดอกคูณไป skill 2 ก็เป็นยิงธนูไฟเหมือนเดิม ทุกดอกเป็นไฟ แต่ไม่ติดเผาเหมือนฮัตก้านะครับ ส่วน skill 3 เป็นการ wind walk ครับ แล้วก็จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นิดนึง ส่วน skill ulti เป็นการกิน creep นะครับ แล้วเราจะ ได้เลือด กับ พลังโจมตี ของ creep มานะครับ พลังชีวิตขั้นแรกเป็น 30% นะครับ แล้วก็พลังโจมตี 40% ของ creep ตัวนั้น อัพไรชิ้น เอ๊ะ ออกไรชิ้นแรกดี คอนช็อตไหม หรือเดโซ หรือไง เอาอะไรแรงๆ อุ๊ย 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 จะเกินเหตุไปเปล่า skill หนึ่งของเรามันสามารถติด item ได้ด้วยนะครับ แบบผลมันอะ ผลของมันสามารถติด item ได้ ผมอัพ skill หนึ่งนำแล้วกัน เผื่อเข้าฟาร์ม โอเค เพื่อนเขาให้ของป่าเรามา เดี๋ยวอยู่ ของป่าอันนี้นะครับ จะเป็นของใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในแพทนี้ เป็นการตีด้านหลังแล้วจะได้โบนัส damage 15 damage นะครับ ก็ดีขึ้น Wind Walk เรามีในตัวอยู่แล้ว เราออกเป็นอย่างอื่นดีกว่า คอนช็อต คลิคลิ เฮ้ย แอคยังไม่ได้ Vanguard ว่ะ กิน creep มาก่อน เนี่ยครับ ก็จะได้ 168 HP กับ 22 damage นะครับ มันเป็น creep ตัวใหม่นะครับทุกคน patch นี้ อุ๊ยอุ๊ยเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ จับมันสิ จับมันสิ เออ ให้เราเถอะ แม่ มันจะเป็น creep ถือธงนะครับทุกคน คือฆ่าได้แล้วก็เราจะได้ เงินเยอะขึ้น
Your middle tower is
เหมือน ฆ่าได้แล้วได้ creep 2ตัว
Rises.
ผมอัพเป็นหอกไฟกับ นั่นเท่าๆกันแล้วกัน เอาแอ็กแอ็ก แอ็ก
None quicker. I'm under attack. Clink goes my bones. Battalion of bones.
ถ้า creep ตัวมีธงเนี่ย ก็เนี่ย เราเพิ่ง deny ไป คือเหมือนว่า จะได้ทุกคนนะครับ ที่อยู่ในรอบๆนั้นหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ เอาวินเลน วินเลนเวล5 ผมเวล8แล้ววินเลน อุ้ย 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 อย่างนี้ไม่ดีละ อือหือ
Oh my God! Wow!
ดูหน้ามาแกงว่ะ เราต้องล่อหน่อยละ เอ้า ดูหน้า ไม่เอาอ่ะ
The enemy has a bone to pick with your middle tower.
ทีมเขาหายไปหมดเลยเว้ย นี่ไงอยู่นี่ไง โอ้โห โอ้โห มันมี Vanguard มันมี Vanguard สวย อุ๊ยฮัตก้ามา ไปแล้วจังหวะ นี้
The enemy's bottom tower has fallen!
เดี๋ยวโดนฮัตก้าโดด
Surprising,
เดี๋ยวโดน ฮัตก้าโดด
given the lack of axe.
มาดิ ตีข้างหลังแรงเว้ย
Double kill! Axe is pleased!
โอ้โห แจ๋วเลย แจ๋วเลยอย่างนี้แจ๋วเลย น่าจะได้ป้อมนะครับอย่างนี้ เอ้า แอคไม่เข็ด แอคไม่เข็ด ต้องเดโซนะ ไม่งั้นตีแอคไม่เข้า ดูดเลือดก็สำคัญนะครับ เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวดูกัน นี่เดี๋ยวผมฆ่าคลิป คลิปมีธงให้ดู
Your middle tower is under attack.
ช่วยเห็นนะ มันจะได้เงินมาสองที
Your middle tower is under attack.
เพื่อนเราบ้าบอกที่เป่งเลยเว้ย
Mega kill! Axe is pleased!
โอ้โอ้กระตุก กระตุก ฝนตก กระตุก ไปแกล้งเพื่อนบ้างดีกว่า มีกิ้งเปล่าวะ กิ้งไป กิ้งไปดิ อ้าว โอ้โห ฟอสซะได้ เออ สวย สวย
Killing spree!
Killing Spree
Axe is pleased!
ผมยังไม่ได้อัพทาเลนต์เลยวะ ลืม
The enemy has a bone to pick with your middle tower.
Killing Spree
Your middle tower is under attack.
ตัวนี้มันแอบใช้มานาเปลืองอยู่นะครับ เพราะมันใช้มานาตีอะ แต่มันเป็นตัวเอจิ มันไม่เหมือนไซเลนเซอร์ที่แบบ ใช้มานาตีก็จริงแต่ว่า มันฮิวมานาเร็วอะ มันจะคล้ายๆดอ เรนเจอร์นะครับ
The enemy's top tower has capitulated to superior force!
มานาบางจังหวะอาจจะไม่พอใช้
Axe brought his thesaurus! Ha ha!
เฮ้ย แอคมันไม่ไปเลนอื่นเลยเว้ย แต่อย่างว่ามันก็คงคิดอะ ไอ้นี่แม่งไม่ไปเลนอื่นเลยวะ คิงอะ เอามัน เอามัน อุ๊ย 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 ตันมันหน่อยเพื่อน ตันมันหน่อย
Dominating! Axe is pleased!
Dominating Challenge เดี๋ยวก่อนแล้วกัน ฮัตก้ามาอีก ขอกินคีปก่อน ขอกินคีปก่อน โอเค ฮัตก้า แต่ฮัตก้ามีโดด อุ๊ย
Killing spree!
อุ๊ย อุ๊ย ฮัตก้า ฮัตก้าขี้กลัวจังอะ ฮัตก้าไม่กล้า <laughs> ก็ดันเลยสิ
Axe is glad that your bottom tower is not Axe's problem.
ครับ มันปรับใหม่รู้สึกมันดีกว่าเดิมนะ
Time for a tag team.
มันแบบ ขั้นแรกมันก็หกลูกเลยอะ อุ๊ย อุ๊ย เหมือนเพื่อนโดน เหมือนเพื่อนโดน เพื่อนโดนหรือมันโดนเพื่อนเราวะ ขอแล้วกันตัวนี้ อุ๊ย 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 ไปตามไป สวยดิ ยืนแบบนี้สวยเลย โอ้โห แต่สองตัวเมื่อกี้เราไม่ได้ฮะ ถอยกัน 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 โอ้ เพื่อนเราเข้าอ่ะ โอ้โห
Unstoppable! Axe is pleased!
เพื่อนเราเล่นกันดีจ้า สกอร์ขาดเกิน ต่อไปอาจจะต้องออกดาบใบนะครับ หรือทุกคนเรียกว่าบัตรทอน โอ้โห นี้เน็ตกระตุกจัดเลย พายุเข้าต้องขออภัยถ้ามันกระตุกนะครับ ใครอยู่แถวนี้ อุ๊ย แม่ง เจอเราอีก ชิบหายอย่างนี้ ดีนะมันเสียคอไปแล้ว
Sick! Axe is pleased!
แมว อุ๊ย มีดัตอีก อือหือ Help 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 me Help me โอ้ยยังไงครับ สู้เลยแล้วกัน
Is going to
สู้เลยแล้วกัน
double kill!
สู้เลยแล้วกัน ไปไหน แอค แอค เมื่อกี้ยังไล่กู อยู่เลย ไปไหน
The enemy's bottom tower has gone like
ไปไหน ฮะ
triple kill!
โอ้โห เด็กนี่มันไล่ไม่ดูรุ่น 11ว่ะ ซื้อเกิดเลยว่ะลิง นี่ดีกว่า ขโมย skill creep แล้วไม่ค่อยได้ใช้ แต่เมื่อกี้จังหวะเดโซมาส่งพอดีเลย ตีแอคนิ่มๆเลย map มันปรับใหม่ด้วยนะครับทุกคน มันเอา creep กองเล็กตรงนี้ออกไปแล้วนะครับ ของทั้งสองฝั่งเลย creep กองเล็กตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ปรับใหม่ให้ไม่สามารถฟาร์ม stack สองกองนี้ได้แล้ว ถ้าจะฟาร์ม stack ก็ต้องตัดต้นไม้ก่อน ไม่มีใครหลุดเลยว่ะเพื่อนเราเขาคิวกันโหดเกิน เฮ้ยเฮ้ย จับคนช้าหนึ่งนาย เหมือนมีหวานเลย โอ้โห ลูน่า
Dominating! Mega kill!
โอ้โห ลูน่า
Double kill!
ลูน่าเก็บหมดเราไม่ได้สักตัว ลูน่าก็เกินไปคาถาฟ้าแล้วดิ บ้าแล้วเชียว สวย
The enemy's middle tower has fallen. X, your bottom tower is under attack.
ท้าบอกเอ็นเลย มันไม่หนุกอะเนาะ เราคิวเขาขาดเกิน สงสัยต้องไปแจกหน่อยละ <laughs> เดี๋ยวผมออกเป็น Mage Slayer ก่อนแล้วกัน แล้วก็ดูดเลือด แล้วค่อยเป็นดาบใบ้แล้วกัน เพราะงั้นมัน ไม่มีอะไรมาฟื้นฟูเลือดเราเลย เผื่อทีมนั้นออก Blade Mail มาร้องเลยจังหวะนั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห ถ้าขนาดนี้ก็สู้เลยเหอะ โดนฉีดอันติ ขอกินคีปหน่อย เนี่ย โอ้โห นิดเดียว นี่ไงทุกคน อย่างที่ผมบอกไป ว่าผมไม่มีดูดเลือดเมื่อกี้ ถ้ามีดูดเลือดน่าจะสู้ไหวกว่านี้ แต่ทีมเราเริ่มไปเสียแล้ว ทีมเราเริ่มไปเสียแล้ว เริ่มไม่ดีแล้ว
Your middle tower is under attack!
โอ้โห ใครวะน่ะ ทักก็โหดเกิน เดี๋ยวพี่เอาป้อมบนให้ ทัก
Your middle tower is under attack!
ออกอากานิมดีกว่าเว้ย ออกอากานิมก่อน
Your middle tower has fallen!
เอาปะล่ะฮัตก้าฮัตก้าเอาปะล่ะ ฮัตก้าเอาปะล่ะ <laughs> เคลียร์คีปให้ไว
Alms for the dead.
เขาคงยังไม่มาเรา แต่เมื่อกี้เห็นวินเลนแวบๆแล้ว เรามีเดโซอะครับน้อง
The enemy's top tower has fallen!
เรามีเดโซ
Axe lights!
มา อากานิมชาร์จจะทำให้เมื่อเราหลุดออกจากวินวอล์กแล้วเราจะเรียกโครงกระดูกมา2ตัวช่วยยิงนะครับ โดยการยิงเป็นแบบ skill 2อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ไม่ได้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  มี Blade Mail ด้วย เมื่อกี้อัพท่าเลนเป็น skill 1ลูกดอกเพิ่มอีก3ลูก
Axe is glad that your bottom tower is not Axe's problem.
ไม่มีใครหลุดมาแถวนี้เลยเหรอวะ
Your bottom tower is under attack.
ฮะ มันไม่มี ใครหลุด มาแถวนี้เลยเหรอ
Killing spree!
โอเค อะไรวะเนี่ย นิ่มชิบเป่ง <laughs> โครงกระดูกอาร์มี่เรามัน
Your bottom tower is under attack.
ไม่ตีคีปนะครับ
Axe is dominating!
เอา
Double kill!
มันตีแต่ฮีโร่นะครับ โอ้โห นิ่มเกิน ยิงปรับใหม่มาสำหรับผมดีขึ้นเยอะ กินคีปตัวเองด้วยนี่
The enemy's top tower has fallen!
ไปบาแรกนี้ ไวเปอร์ ไวเปอร์ อุ๊ย แย่ละ แย่ละ ซ่าไปนิด ทีมเราลูน่าโคตรเถื่อน ปรับมาใหม่โคตรเถื่อน คือมันจะมี talent อันหนึ่ง ที่ถ้าใช้ skill หนึ่งแล้วจะได้ damage นะครับ รวมถึง ulti ด้วย พอออกกระทาฟ้ามาแล้วมี talent อันนั้นก็ สบาย เกมนั้นไม่มี BKB ด้วย ก็โดนยับยับ ดูหน้าก็ได้ damage ตีไปด้วย โอเคฮะ
The enemy's middle tower has fallen.
น่าจะจบได้ สบายสบายอย่างนี้ BKB ไม่ต้อง
The enemy's middle barracks make a nice pile of rubble.
เหมือนมีคนอยู่แถวนี้ เหมือนมีคน อุ๊ย ว้าว ชิบหาย เจอไวเปอร์อีกแล้ว โอ้โห เจอไวเปอร์อีกแล้ว เออเฮ้อ ตรงนี้เราไปเอาตัวอื่นดีกว่า เกิดแล้วครับ โอ้โห สู้ไวเปอร์ไม่ไหวเว้ย ดาบใบเราก็ไม่ได้กดเมื่อกี้
Killing spree!
อุ๊ย double damage ต้องรีบ end บ้านแล้วล่ะ จังหวะนี้ อย่าไป fight นาน เดี๋ยวทีมนั้นเกิด แล้วจะแย่เอา นั่นแน่ นั่นแน่ โอ้โห โอ้โห
Killing spree!
ถอยเลย แม่
The enemy's top barracks have fallen. More like that, Radiant structures are fortified.
รอ BKB เลยอย่างนี้ โอ้โห สวย
Axe is pleased.
อุ๊ย เกือบตาย โอ้โห เมื่อตะกี้
The enemy's middle barracks have fallen.
แม่
Would have been faster without dominating.
โดนเบดเมลซะเกือบตาย
Axe is pleased.
โอ้ย ทักเล่นดีเหมือนกันแฮะ
Axe is glad that your bottom tower is not Axe's problem.
เดี๋ยว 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 อย่าอยู่ใกล้ไวเปอร์อยู่ใกล้ไวเปอร์ แค่นั้นแหละ
Your bottom tower is under attack.
แค่นั้นแหละ
You broke the enemy's bottom tower.
แค่นั้นแหละ
Axe approved.
จบ สามทาง ฮัตก้า ฮัต ก้าซื้อเกิด
The enemy's bottom barracks have fallen.
ฮัตก้าซื้อเกิดมาทำอะไร
Your bottom tower is under
ฮัตก้าซื้อเกิดมาทำอะไร
spree. Double kill.
ซื้อเกิดหรือเกิดไว อ้าว ตาย
You now have mega creeps.
อะไรครับเนี่ย จบเลย เอ็น เอ็นดิเพื่อน เอ็นเลย โอ้ย ตีป้อมสี่เลยเฮ้อ ลูน่า นั่นแหละ โอเค แอคเขาออกไปแล้ว แอคเขาไม่ไหวแล้ว
Middle tower has fallen. The enemy's middle tower has fallen. That was done in the
เฮ้ ยตีบ้านเฮ้ย รีบจบเฮ้ย
Mega kill!
โอ้โห ทักก็ตีแรงเกิน ดู ดู
Unstoppable! Double kill!
ดู โอ้โห คิวกันมัน อย่างนี้
Double kill!
โอเคฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Anything wrong with hacking?